สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะแบบว่าเราเจอข้อมูลเยอะแยะไปหมดในแต่ละวัน ทั้งบทความลิงก์ไอเดียต่างๆ เก็บไว้ในโน้ตบ้างในแอปบ้าง แต่พอจะใช้จริง ๆ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว หาไม่เจอหรือจำไม่ได้ว่าเคยเซฟไว้หรือเปล่า ปัญหานี้เจอบ่อยเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของยุคดิจิทัลเลย ข้อมูลมันไหลมาเทมาจริง
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวคิดที่เรียกว่าการสร้างสมองที่ 2 หรือ building a second brain ที่คุณ Tiago Forte เขาพัฒนาขึ้นมา เขาบอกว่ามันเป็นระบบจัดการความรู้ส่วนบุคคลหรือ PKM ที่จะช่วยเราจัดระเบียบชีวิตดิจิทัล แล้วก็อาจจะช่วยปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์เราได้ด้วยนะคะ
ๆ อืม น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราจะดูกันค่ะว่ามันคืออะไรโครงสร้างเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานยังไงโดยเฉพาะใน Notion แล้วก็จะลองเทียบกับอีกวิธีคือ Zettelkasten ดูด้วยค่ะ
ครับผม จริงๆ ไอ้คำว่าสมองที่สองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเก็บข้อมูลเฉยๆ นะครับ มันเหมือนเราสร้างระบบผู้ช่วยส่วนตัวขึ้นมาข้างนอกตัวเรา เป็นเหมือนสมุดบันทึก ห้องสมุดส่วนตัว แล้วก็ห้องทดลองไอเดียในที่เดียวเลย เพื่ออะไรก็เพื่อลดภาระสมองจริง ๆ ของเราไงครับ จะได้ไม่ต้องจำทุกอย่าง ให้สมองมีที่ว่างไปคิดเรื่องสำคัญๆ เรื่องสร้างสรรค์ดีกว่า
อ๋อ คือแบ่งเบาภาระสมองเรานี่เอง
ใช่ครับ แล้วเป้าหมายหลักจริง ๆ คือการเปลี่ยนข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยให้มันกลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ แล้วก็ช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าความยุ่งเหยิงทางจิตใจ หรือ psychological entropy ลงด้วยครับ
ความยุ่งเหยิงทางจิตใจ หมายถึงยังไงคะ
ก็คือไอ้ความรู้สึกวุ่นวายสับสนในหัวเรา ที่แบบมีข้อมูล มีงาน มีเรื่องต้องคิดเต็มไปหมด จนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน จัดการยังไงดี มันทำให้เรารู้สึกไม่แน่นอน กังวลกังวลนะครับ ระบบนี้จะมาช่วยตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้หัวใจหลักของ BASB ที่เขาใช้จัดระเบียบเนี่ย คือ PARA Method ใช่ไหมคะ เห็นพูดถึงกันเยอะมาก
ถูกต้องครับ PARA นี่เป็นเหมือนแกนหลักเลย มันไม่ใช่แค่สร้างโฟลเดอร์นะ แต่การแบ่งประเภทข้อมูลตามระดับความเกี่ยวข้องกับการลงมือทำหรือ actionality P ก็คือ projects หรือโครงการที่เรากำลังทำอยู่ มีเป้าหมาย มี deadline ชัดเจน A คือ areas อันนี้เป็นขอบเขตความรับผิดชอบต่อเนื่องในชีวิตเรา ที่มันไม่มีวันจบจริง ๆ เช่น สุขภาพ การเงิน การงานประจำ R คือ resources พวกแหล่งข้อมูล หัวข้อที่เราสนใจ อาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ แต่เก็บไว้อ้างอิงในอนาคต และสุดท้าย A ตัวสุดท้ายคือ archive เก็บทุกอย่างที่มันเสร็จไปแล้ว พักไว้หรือว่าเราไม่ได้ใช้แล้วครับ
อืการแยก projects กับ areas นี่บางทีก็ดูก้ำกึ่งเหมือนกันนะคะ มีหลักง่ายๆไหมคะว่า อันไหนควรเป็น P อันไหนเป็น A
คำถามดีครับ หลักง่ายๆเลยคือโปรเจกต์เนี่ยต้องมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ และกรอบเวลาชัดเจนครับ ถ้าไม่มี 2 อย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็น area มากกว่า สิ่งที่น่าสนใจของ PARA คือ มันบังคับให้เราต้องตัดสินใจณตอนนั้นเลยว่า ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ย มันเกี่ยวกับงานที่ต้องทำโปรเจกต์หรือเรื่องที่ต้องดูแลเรื่อยๆ area หรือเป็นแค่ข้อมูลอ้างอิง resource การตัดสินใจตรงนี้แหละครับที่ช่วยลดภาระสมองได้เยอะ
แล้วถ้าเราจะใช้ PARA ใน Notion ล่ะคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ใน Notion เนี่ย เราอาจจะสร้างเป็น Database แยกกันไปเลย P A R A แล้วก็ทำหน้าแดชบอร์ดกลางขึ้นมา ดึงข้อมูลจากแต่ละ Database มาแสดงผลด้วย Views ต่างๆ เช่น ใช้ Gallery View แสดงพวก Projects ให้เห็นเป็นการ์ดสวยๆ ดูความคืบหน้า หรือใช้ List View สำหรับ Areas ดูเป็นรายการสิ่งที่ต้องทำเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ครับ มันยืดหยุ่นดี
โอเคค่ะ พอมีโครงสร้าง PARA แล้ว ขั้นตอนการทำงานกับข้อมูลล่ะคะ เห็นมีหลักการโค้ดด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ครับโค้ดเนี่ยเป็นเหมือน workflow หรือกระบวนการทำงาน 4 ขั้นตอน C ตัวแรกคือ capture หรือเก็บข้อมูลที่น่าสนใจเข้ามาก่อนเลยทำให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นไอเดีย บทความ ลิงก์ รูปภาพ อะไรก็ได้ที่แบบ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจรีบเก็บเข้าที่ของเราก่อนเลย
สำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าไม่เก็บตอนนั้นแป๊บเดียวก็ลืมแล้วจริง ๆ
ใช่เลยครับ ขั้นตอนนี้คือห้ามคิดเยอะเก็บก่อน ต่อมา O คือ organize ก็คือจัดระเบียบข้อมูลที่ capture มันเนี่ย เข้าสู่ระบบ PARA ของเราตามหมวดหมู่ที่คุยกันไป ขั้นที่ 3 D คือ distill อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลดิบๆ แต่คือการกลั่นกรองสกัดเอาแก่นความคิด หรือเฉพาะส่วนที่สำคัญจริง ๆ ออกมา เช่น เทคนิคที่เรียกว่า progressive summarization คือค่อยๆ ไฮไลท์สรุปย่อให้เหลือแต่เนื้อเนื้อที่เราต้องการจริง
อ๋อ เหมือนย่อยข้อมูลให้มันเข้มข้นขึ้น
ๆ ครับประมาณนั้นครับ และสุดท้าย E คือ express คือการนำความรู้ที่เราสะสม กลั่นกรองแล้วเนี่ยออกไปใช้งานจริง สร้างสรรค์เป็นผลงาน เขียนบทความทำสไลด์ หรือแค่เอาไปคุยกับคนอื่นก็ได้ครับทำให้ความรู้มันเกิดประโยชน์ ไม่ใช่แค่เก็บไว้ในกรุเฉยๆครับ
เข้าใจกระบวนการแล้วค่ะ ทีนี้อีกระบบที่คนชอบพูดถึงคู่กันคือ Zettelkasten Method หรือ ZKM อันนี้มันต่างกับ BASB ยังไงคะ
ครับ Zettelkasten เนี่ยต้องบอกว่ามันเน้นคนละจุดประสงค์กับ BASB เลย ZKM จะโฟกัสไปที่การประมวลผลและเชื่อมโยงไอเดียในระดับที่เล็กมาก ๆ ครับ เขาเรียกว่าความคิดปรมาณูหรือ atomic thoughts
ความคิดปรมาณู
ใช่ครับ คือ 1 โน้ตจะมีแค่ 1 ไอเดียหลักที่สมบูรณ์ในตัวเอง แล้วเราก็สร้างลิงก์เชื่อมโยงไอเดียเล็ก ๆ พวกเนี้ยเข้าด้วยกันเป็นเครือข่าย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น หรือบางทีก็เจอไอเดียใหม่ๆ จากการเชื่อมโยงนี่แหละครับ
อ๋อ เน้นเชื่อมโยงความคิดเล็ก ๆ เข้าหากัน
ถูกต้องครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ BSCB หรือ PARA เนี่ยเหมือนใช้ภาษาของการลงมือทำ คือจัดลำดับตามความสำคัญ ความเร่งด่วนของงานของโปรเจกต์มันช่วยจัดการงาน ส่วน Zettelkasten เหมือนใช้ภาษาของความรู้ เน้นที่ตัวคิดกับการเชื่อมโยงระหว่างความคิดต่างๆ อาจจะบอกว่า BSCB ช่วยเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมใช้ แต่ ZKM คือการเอาวัตถุดิบนั้นมาปรุง มาคิดต่อยอดให้เกิดเป็นความเข้าใจหรือไอเดียใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นครับ
ฟังดูแล้วเหมือนจะใช้เสริมกันได้ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างเดียว
ใช่เลยครับ จริง ๆ แล้วใช้ร่วมกันได้ดีมากเลย อาจจะใช้ BSCB Para จัดการภาพรวม โปรเจกต์งานต่างๆ แหล่งข้อมูล แล้วพอมาถึงส่วนของ resources หรือเวลาที่เราต้องการคิดพัฒนาไอเดียลึกๆ เนี่ย ก็อาจจะใช้หลักการ Zettelkasten มาช่วยในการสร้างโน้ตย่อยๆ แล้วเชื่อมโยงกันในส่วนนั้นครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ฟังจากคนที่เขาใช้ BASB กันจริง ๆ ก็บอกว่ามันช่วยลดความเครียด ลดความกังวลเรื่องข้อมูลหาย หรือหาไม่เจอได้เยอะ เลยนะคะทำให้ชีวิตดิจิทัลเป็นระเบียบขึ้น ค้นหาง่ายขึ้น ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อเรื่องงาน เรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย
แน่นอนครับ เพราะระบบมันชัดเจน เราไม่ต้องเสียพลังงานสมองไปกับการนึกว่าเก็บไว้ไหน หรือจะจัดระเบียบยังไงดี มันก็มีแรงไปโฟกัสกับเนื้อหางาน หรือการคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ขึ้น
สรุปง่ายๆก็คือ BASB โดยเฉพาะ Para เนี่ยเป็นหุ่นเครื่องมือช่วยจัดระเบียบโลกดิจิทัล จัดการโปรเจกต์ทำให้เรารับมือกับข้อมูลมหาศาลได้ดีขึ้น ลดความรู้สึกท่วมท้นลงไปได้เยอะเลยนะคะ
ครับ ส่วน Zettelkasten ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายความคิด การเรียนรู้ในเชิงลึก เหมาะกับคนที่ต้องการพัฒนาไอเดีย หรือทำงานด้านความรู้เยอะๆครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เรามีระบบจัดระเบียบข้อมูลส่วนตัวที่ดูเป๊ะๆแบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือการทำงานสร้างสรรค์ของเราในระยะยาวไปแบบไหน มันจะช่วยส่งเสริมหรือว่าบางทีไอ้ความเป็นระเบียบมากๆเนี่ยมันอาจจะไปจำกัดกรอบความคิดสร้างสรรค์ ที่บางทีมันก็ต้องการความยืดหยุ่น ความไม่เป็นระเบียบบ้างหรือเปล่า อันนี้คงเป็นคำถามที่แต่ละคนต้องลองไปสำรวจกับตัวเองดูนะคะ